ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์ประสิทธิ์ คงทรัพย์จากโรงเรียนสิริภัจจ์การแพทย์แผนไทย ในวันนี้อาจารย์ก็จะมาพูดถึงกลุ่มกล้ามเนื้อนะครับ ซึ่งอยู่ทางด้านหน้า ซึ่งมีกลุ่มของ quadricep นะฮะ quadricep ที่เราจะมาพูดกันนะครับ quadricep ก็เป็นกล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่ในการเหยียดข้อเข่า หรือที่เรียกว่า knee extension แต่ถ้าเราดูศึกษาจากลายกล้ามเนื้อแล้วนะครับ มาดูนะครับทางด้านกลุ่มกล้ามเนื้อของ quadricep เนี่ยจะมีกล้ามเนื้อมัดสำคัญอยู่ 5 มัดด้วยกัน นะครับ มัดที่1นะครับเรามารู้จักกันเลย มัดที่ 1 เป็นมัดที่เรียกว่า sartorius นะครับตัวนี้ sartorius หรือ sartorius ก็ได้ sartorius นะครับก็จุดเกาะต้นจะอยู่ที่บริเวณ anterior superior iliac spine ก็คือเขาเรียกว่าหรือหัวตะคาก นะเวลาที่เรานวดแผนไทยเราจะรู้จักคำว่าหัวตะคากกัน นะจุดเกาะต้นก็จะอยู่ที่หัวตะคาก นะครับของด้านนั้นด้านนั้นๆแล้วลายกล้ามเนื้อนั้นก็จะ นะ เรียงตามเฉียงลงมานะฮะจุดเกาะปลายจะไปเกาะนะครับอยู่ทางด้านในของกระดูกทิเบีย ซึ่งก็จะข้ามข้อเข่าลงมาทางด้านข้างหรือทางด้าน medial part นะครับซึ่งอยู่ทางด้านใน นะแล้วเกาะลงมาต่ำ กว่าจุดของเอ็นของสะบ้านะตามรูปที่เราเรียกว่า sartorius หรือ sartorius attachment ก็คือเป็นจุดที่เกาะปลายนั่นเอง นะครับงั้นถ้าเราดูลายกล้ามเนื้อตัวนี้จะเห็นว่าเขาไม่ใช่ลายกล้ามเนื้อตรงตรงไปตรงมาเขาจะเฉียง นะแล้วก็จะเกาะข้ามไปที่ ถ้าเรามาดูโครงสร้างจะเกาะข้ามไปที่ข้อสะโพกด้วย <coughs> ทางด้านหน้า นั้นหน้าที่หลักของเขาเนี่ย นะนอกจากจะช่วยในการทำให้ knee extension แล้วหรือ knee หรือข้อเข่าเหยียดตรงแล้ว ก็ยังทำหน้าที่ช่วยในการ hip flexor หรืองอข้อสะโพกทางด้านหน้าด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะยืดกล้ามเนื้อมัดนี้นะครับ เทคนิคในการรักษาอย่างหนึ่งก็คือเราก็ต้องจัดในท่าที่ ให้คนไข้นอนคว่ำนะครับ แล้วงอเข่าก็คือเป็น knee flexion ขณะเดียวกันก็ เหยียดข้อสะโพกไปทางด้านหลังหรือ hip extension ด้วย ก็จะเกิดการดึงรั้งหรือตึงไปที่กล้ามเนื้อ sartorius หรือ sartorius ตัวนี้นั่นเอง นะแต่หน้าที่หลักก็สำคัญก็คือช่วยเป็นกลุ่ม quadricep ทำหน้าที่ช่วยให้เกิด knee extension นะครับตัวที่ 2 หลังจากที่เราเอากล้ามเนื้อนะฮะจริงๆแล้วเราก็จะเห็นด้านบนสุดจากก็เลย ด้านนี้เลยโดยที่ยังไม่เอา sartorius ออกไป แต่ sartorius บางส่วนนั้นก็จะบังกล้ามเนื้อที่เรียกว่ากล้ามเนื้อ rectus femoris นะทีนี้เรามาดูว่า rectus femoris นั้น มีจุดเกาะต้นเกาะปลายอย่างไรบ้างนะครับ นี้มาดูในภาพนี้นะครับ หลังจากที่เราเอาตัวภาพนี้นะครับ เอากล้ามเนื้อ sartorius ออกไปแล้วเนี่ย นะ เราก็จะเห็นกล้ามเนื้อ rectus femoris คำว่า rectus นั้นแปลว่าตรง femoris ก็คือมาเกาะที่ femur นะครับเป็นกล้ามเนื้อของ femur นั่นเองที่เกาะลงมา นั้นจุดเกาะต้นก็จะอยู่ที่ เขาเรียกว่าปมกระดูกด้านหน้า นะครับ ทางด้านล่าง หรือเมื่อกี้เรามีตะคากและอันนี้อาจจะเรียกตะคากเล็กซึ่งยิงลุกเข้าไป นะหรืออาจจะเรียกว่า anterior inferior iliac spine นั่นเอง ซึ่งก็จะเกาะข้ามเข่าเหมือนกัน เห็นไหมอันนี้จุดเกาะต้นอยู่บริเวณนี้ นะครับ หลังจากนั้นก็ลายตรงมา rectus แปลว่าตรง มาเกาะ ที่เอ็น ของ ก่อนจะถึงมาเกาะเหนือข้อเข่าเหนือ กระดูก patella หรือสะบ้านั่นเอง นะครับ ตรงนี้ เห็นไหมว่านั้น rectus femoris แล้วก็ทำหน้าที่คล้ายๆกับ sartorius ก็คือทำหน้าที่ทำให้เกิด hip flexor ด้วย หรือช่วยในการงอข้อสะโพก ซึ่งหน้าที่หลักของในการงอสะโพกก็คือ iliopsoas หรือ iliacus กับ psoas major นั่นเอง แต่มีนอกจากนั้นก็ sartorius และก็ rectus femoris ก็ทำหน้าที่ช่วยด้วยนะเป็นตัวช่วยนั่นเอง นะอันนี้ก็เป็นมัดที่ 2 ของ quadricep นะครับจะเห็นความสำคัญ เพราะฉะนั้นการที่เราจะยืด sartorius และก็ rectus femoris เราก็ควรจะจัดท่าคนไข้อยู่ในท่าเหยียดข้อสะโพก แล้วก็งอเข่าก็จะทำให้เกิดตึง แต่ถ้าเรางอเข่าอย่างเดียวสังเกตดูในท่าที่ขาตรงโดยที่ไม่เกิดการเหยียดของข้อสะโพกหรือ hip extend นั้นความตึงของกล้ามเนื้อ 2 มัดนี้ก็จะไม่ตึงมากเท่าที่ควร นะครับ อันนี้ก็เพราะฉะนั้นต้องดูลายของกล้ามเนื้อด้วยนะครับ ตอนนี้มาดูใน มัดที่ 3 4 5 มัดที่ 3 4 5 นั้นเป็นกล้ามเนื้อที่ เกาะมาอยู่ใต้ข้อสะโพกแล้ว ซึ่งเป็นกลุ่ม quadricep เหมือนกัน นะครับ จะมี 3 มัด 3 มัดตัวนี้ จะมีชื่อขึ้นต้นว่า vastus นะครับ ก็คือ ถ้าเราดูตรงนี้นะครับ attachment vastus lateralis นะครับ lateralis lateralis แปลว่าเกาะทางด้านนอก ส่วน vastus medialis เกาะทางด้านใน แล้วก็ vastus intermediate นะครับคำว่า intermediate นะครับ vastus intermediate ก็จะอยู่กลางเห็นไหมเป็นมัดกลาง เป็นมัดที่อยู่ด้านใน นะครับ อยู่ด้านในเนี่ยทั้งมัดเลยนะครับ สังเกตว่าจุดเกาะต้นของ vastus นี่ก็คืออยู่ต่ำกว่า hip joint หรือข้อสะโพก และก็มาเกาะตำแหน่งเหนือ กระดูกสะบ้าเช่นเดียวกัน นะก็คือมี vastus Medialis lateralis ดูลายกล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็ vastus intermedius ซึ่งอยู่ลึกกว่า สามมัดก็มารวมกันอยู่ที่จุดเดียว ที่จุดเหนือ สะบ้าแล้วรวมเป็น เอ็น นะฮะมาเกาะกับสะบ้ากับสะบ้า นะเพราะฉะนั้น action หลักก็คือช่วย แล้วก็ตัวสะบ้าเองก็มี เอ็น เชื่อมลงต่อไปทางด้าน tibial นะตรงนี้จุดนี้เราเรียกว่า tibial tuberosity ซึ่งเป็นจุดเกาะของ patellar ligament หรือ เอ็น ของสะบ้านั่นเอง นี่เวลาที่กล้ามเนื้อ quadricep ทำงานก็เลยทำหน้าที่ดึงให้ เกิดการเหยียดข้อเข่าก็คือดึงให้ตัวกระดูก tibia นั้น อยู่ในแนวตรงนั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะยืดสมมุติถ้าเราจะ stretching กล้ามเนื้อ vastus ทั้ง 3 มัดก็คือ intermediate vastus lateralis และ vastus medialis เราก็ใช้ท่าแค่ งอเข่าให้มากที่สุดก็จะตึงได้ นะครับ แต่ถ้าเราเพิ่ม ข้อสะโพกในการเหยียดเข้าไปด้วยร่วมกับ งอเข่าด้วยก็จะเกิดทำให้เกิดตึงไปที่ rectus femoris และก็ sartorius นะครับ อันนี้คือประโยชน์ของการศึกษา กายวิภาคของกล้ามเนื้อนะครับ ต่างๆที่จะช่วยทำให้เราช่วยให้การนวดของเรานั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น นะครับ อาจารย์ก็อันนี้ก็จะคงจะเข้าใจมากขึ้น นะฮะแต่นี้ก็มาดูภาพนี้ ภาพนี้ก็จะบอกให้เห็นถึงโดยเฉพาะด้านนี้ก็จะมีกลุ่มกล้ามเนื้ออีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจ ซึ่งกล้ามเนื้อตัวนี้เราเรียกว่า hip flexor ซึ่งจะมี 2 มัด นะครับ หรือเราเรียกรวมกันว่า iliopsoas ซึ่งมาจากกล้ามเนื้อ 2 มัด คือ iliacus กับ psoas major นะครับ นี่ psoas major นี่จุดเกาะต้นอยู่ที่ไหนครับ จุดเกาะต้นอยู่ที่ นะครับ ตรง body ของตัว body ของ L1 2 L2 3 4 5 นะครับ แล้วก็ทางด้าน transverse process ของ ในนี้เราก็มาดูจุดเกาะต้น ถ้าเราดูจากโครงสร้างกระดูกเห็นไหม psoas major นั้นจะจุดเกาะต้นอยู่บริเวณของ transverse process ของ ตัว body transverse process ทางด้านในเลยนะครับ ทางด้าน anterior นะฮะของ L 4 L 2 3 4 5 นะครับ แล้วก็จุดเกาะปลายเขาก็จะลงมาที่ lesser tuberosity ซึ่งเป็นบริเวณที่เป็นปมทางด้านในของกระดูก femur ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นจุดเกาะปลาย ขณะเดียวกันก็มี iliacus เห็นไหม iliacus จะอยู่ในเบ้าของ Iliac fossa ซึ่งอยู่ด้านในเหมือนกัน แล้วก็ลอด ใต้ inguinal ligament หรือ เอ็นที่ยึดแนวขาหนีบลงมา แล้วก็เกาะมาที่ lesser tuberosity ซึ่งเป็นจุดเกาะที่อยู่ใต้ข้อสะโพกลงมารวมกันนั้นสองมัดรวมกันก็เรียกว่า iliopsoas ซึ่ง2หน้าที่หลักก็คือทำหน้าที่ในการ hip flexion นะ องศาปกติที่สามารถงอได้ข้อสะโพกงอได้ก็คือประมาณ 135 องศา นะครับ ทีนี้จะเห็นว่าบริเวณนี้จริงๆตอนเราเห็นภาพนี้ แต่ในความเป็นจริงแล้วบริเวณที่อยู่เหนือ inguinal ligament หรือเอ็นเส้นที่ขวางอยู่นี้ ก็เป็นกลุ่มของผนังพังผืด แล้วก็ข้างในก็จะเป็นลำไส้เป็นไส้ติ่งต่างๆนะครับ เป็นลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ ซึ่งการกดเข้าไปบริเวณที่อยู่ในท้องนี้ไปโดนกล้ามเนื้อตัวนี้ทำได้ยาก นั้นวิธีการที่เราจะรักษาหรือแก้ไขอาการหดรั้งหรือตึงของกล้ามเนื้อ iliopsoas ก็ใช้เทคนิคง่ายๆโดยการ งอนงอเข่าแล้วก็ยก ขาในท่า hip extension เพราะพอเรายืดขาหรือยืดขาไปด้านหลังครับ ก็จะทำให้เกิดการตึงที่ iliopsoas ก็พอทำแล้วก็คลายก็จะช่วยลดการตึงของกล้ามเนื้อกลุ่มนี้ได้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่เราเห็นจุดเกาะต้นเกาะปลาย ในภาพนี้ก็จะให้เห็นถึงตำแหน่ง ฮะสีแดงนี้ก็คือตำแหน่งของจุดเกาะ ปลายของ vastus medialis แล้วก็ vastus medialis เนี่ยมายาวมาเลย นะครับ ส่วนจุดเกาะต้นโทษทีจุดเกาะต้นก็อยู่บน อันนี้เขาพูดถึงว่าจุดเกาะ ปลายของเขา vastus lateralis ก็มาอยู่ด้านข้างด้วยตามขอบ นะแขนงของเขามันคุมมาทั้งหมดเลยนะ มันไม่ใช่ว่าเป็นแค่จุดเกาะปลายเดียว มันจะติดอยู่กับกระดูกของ tibia ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นโครงสร้างส่วนหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะ นี้เรามาพูดต่อในนี้ อยากให้เห็นว่า โครงสร้างทางด้าน hip ด้านหน้า นอกจากเราจะเป็นเห็นกล้ามเนื้อแล้ว ในนี้จะให้เห็นถึงเส้นเลือดนะครับ เส้นเลือดแดง เส้นเลือดแดงที่มาจาก ด้านบนนะครับ aorta แล้วลงมา ก็จะแยกออกตรงบริเวณเหนือสะดือซ้ายขวา เป็นเส้นเลือดแดงที่เรียกว่า common iliac artery ซึ่งแตกไปซ้ายขวา ใน common iliac artery นี้พอถึงบริเวณเชิงกรานก็แตกเป็น internal iliac artery ซึ่งก็จะไปเลี้ยงบริเวณพวกอวัยวะในอุ้งเชิงกรานนะครับ ตัว internal iliac artery ตัวนี้ นะครับ ก็จะไปเลี้ยงตัวนั้น